ต่อไปนี้จะได้กล่าวธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัติซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะมามากพอสมควรการฟังธรรมเป็นสิ่งจำเป็นการเรียนธรรมก็เป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะอันเป็นของจริงในธรรมะของจริงคำว่าของจริงนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจําโลกมานมนานแล้ว <c oughs> ถ้าเราจะพูดกันอย่างไม่เกรงใจ เราจะใช้คำว่าจริงที่มันเป็นจริงตามกฎธรรมชาตินั้นมีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดพระพุทธเจ้าเกิดหลังของจริงเพราะฉะนั้นธรรมะที่เรียกว่าพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงนี้ ก็หมายถึงว่าพระองค์มารู้ของจริงที่มันมีอยู่แล้วแต่ของจริงอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้สร้างขึ้นแต่หากพระองค์รู้จริงเห็นจริงแล้วเข้ามาบัญญัติชื่อบัญญัติชื่อเอาไว้เพื่อเป็นหลักสูตร ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเช่นอริยาาสัจสี่คือทุกสมุทัยนิโรธมัรคก็เป็นของจริงที่มีมาอยู่แล้วนมนานพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนมาตากสารู้เราก็ยืนยันรับรองว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็ามาตรัสรู้ธรรมของเก่าของเก่าที่พระพุทธเจา้าองค์ก่อนๆเคยได้ตรัสรู้มาแล้วแม้สมเด็จพระสรมนักโคตมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ามาตรัสรู้อริยสัจจะทำทั้งสี่อันเป็นของเก่าที่พระพุทธเจา้าองค์อื่นๆเคยตรัสรู้มาแล้ว ทุกขโมทัยนิโรธมักเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วพระพุทธเจ้าเพียงแต่มาจากจรู้ของจริงเราจะพิสูจพิจารณาได้ว่าทาติิทุกขาความเกิดก็เป็นทุกขลาติทุกขา ความแก่ก็เป็น,นทุกข์เมื่อนำติทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ก็แก่เจ็บตายเนี่ยย่อมจะมีได้ทุกๆสิ่งทั้งสิ่งที่มีจีวิตและไม่มีจีวิตเรื่งเกิดมาในโลกนี้ไม่เฉพาแต่คนแหละศัตร์แม้แต่ต้นไม้ เกิดพันพันยาหารต่างๆเขาก็มีเกิดมีแก่มีตายเหมือนกันอน,นี้เป็นความเป็นจริงโดยทั่วไปแต่สำหรับโสกะความโศกเศร้ <c oughs> าปริเทวความล่ำไไรลํำพัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกสัมผัสรู้ด้วยจิตใจเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เราถือว่ามันเป็นทุกข์ความโตกเร้าความดําไรความเหิวแห้งใจความวิโยคพลัดภาพแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเกิดทุกข์ ภพอันนี้มันเป็นภพของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจเป็นภพของคนแระกัดที่มีที่มีร่างกายและมีจิตมีใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่เคยมีจิตมีใจและเคยได้รับภพเหล่านี้มาแล้วพระบิดาของพระพุทธเจ้าพระมารดาของพระพุทธเจ้า ย่อมเคยได้ประสบภพดังที่กล่าวมาแล้วก่อนพระพุทธเจ้าเกิดเพราะฉะนั้นความจริงอันนี้มันก็เป็นความจริงอันหนึ่งเร่งเป็นสัจะจะธรรมจะเข้าในประเภทแห่งภกขาอริยะตัเป็นสัจจะเป็นของจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหลักฐานทยานต่อดแสดงให้เห็นว่า ของจริจริงเป็นสิ่งที่มีประจําโลกมานมนานแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราตึกษาไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราเรียนรู้แต่พระองค์รู้ของจริงที่มีอยู่โดยธรรมชาติแล้วแล้วก็มาบัญญัติสับบัญญัติชื่อไว้สําหรับให้พวกเราเรียกขานและได้ดําเนินการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าไปรู้ของจริงอันนั้นซึ่งเรียกว่าทุกขริยสัจและอีกอย่างหนึ่งความว่าทุกในอริยสัจนั้นเราหมายถึงทุกของจริงที่มีชีวิตจิตใจซึ่งไม่ในแต่่างกันกับทุกในพระใจรักทุกในพระใจรักนั้น เป็นทุกษาธารณะทั่วไปทั้งของสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเช่นสิ่งธรรมชาติที่ไม่มีจิตมีใจเขาก็ย่อมมีการปรากฏขึ้นในเต้นต้นทรงตัวอยู่ทั่วขนาดหนึ่งในที่สุดต้องสลายตัวแม้ว่าตัวเขาเองจะรู้สึกไม่รู้สึกก็ตาม แต่มันเป็นกฎธรรมชาติชนิดกันและสิ่งที่มีชีวิตก็อยู่ในกฎแห่งความเป็นเช่นนั้นเหมือนกันคนเราที่เกิดมาแล้วก็ทรงตัวอยู่ทั่วชีวิตหนึ่งในที่สุดก็ย่อมสลายตัวเหมือนกันความรู้สึกในจิตที่มีอยู่ในจิตในใจของเราก็ามีปารากฏการเป็นทั่วขนาดหนึ่งแล้วก็ทรงตัวอยู่ ในที่สุดต้องสลายตัวเหมือนกันซึ่งได้ในกฎพระัญญัติของพระพุทธเจ้าว,ว่าอน,นิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรือหาความเป็นตัวเป็นตนไม่มีดังนั้นความเป็นไปของคำว่าทุกในอริยสัจและทุกในพระไตรลักษ์จึงมีในต่างกันดังที่กล่าวมาแล้วนั้น อใ <c oughs> นพระพุทธศาส,สนาเนี่ยพระพุทธเจ้าวางหลักคําสอนเอาไว้อ่านเป็นหลักใหญ่ๆก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลส,สมาธิปัญญาเนี่ยเป็นอุบายได้เป็นผลทางที่พุทธบริษัทจะต้องยึดเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อสร้างคุณธรรมคือความดีให้เกิดมีขึ้นในจิตในใจจนถึงขนาดที่เห็นสมาธิปัญญาระปชุมพร้อมลงเป็นอริยมรรคสามารถเกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาเป็นมหาสติด้วยวิธีการต่างๆวิธีการที่จะพึงปฏิบัตินั้นเราเรียกกันโดยทั่วๆไปว่า กรมถรสมฐานและวิปัสนาสรรมถานที่นม่หนทางที่จะเข้าไปสู่ความรู้จริงเห็นแจ้งในสภาวะธรรมทั้งปวงนั้นเราจะหนีจากการปฏิบัติสมถะรมถานวิปัสนารสมรถานไปไม่ได้ได้กล่าวแล้วว่าการศึกษาธรรมะและการเรียนธรรมะ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามามากพอสมควรแล้วการฟังธรรมก็คือการฟังเสียงพูดของผู้เทศเป็นการฟังสิ่งที่เข้ามาสัมผัสจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภายน,นอกมาบัดนี้ขอเชิญทุกท่านจงตั้งใจฟังธรรมในหัวใจของตัวเองขอให้ทุกท่านจงโปรด สำรวมจิตให้รู้ลงที่จิตสำรนดลงที่ตัวผู้รู้ภายในจิตของตัวเองความรู้สึกมีอยู่ที่ไหนตัวผู้รู้ก็มีอยู่ที่นั้นบางท่านที่ทำนิกรรมในการภาวนามาแล้ว ก็เพียงแต่กำหนดลงที่ตัวผู้รู้ซึ่งปารากฏอยู่ในิติดต้องอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียวและคอยจดต้องดูว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในเมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นภายในจิตตามกำหนดรู้สิ่งนั้นอย่าไปปล่อยโอกาสอะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรู้อะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรดู้ เอาตัวรู้ตัวเดียวตามรู้ตามเห็นไปพวกว่าระจิตที่เรามีบานจิตเข็นอันนี้สำหรับผู้ที่เคยภาวนามาจนทานิกายำานแล้วสำหรับผู้ที่เริ่มใหม่ซึ่งจิตจังไม่เคยมีสมาธิและไม่เคยเกิดภาวะตัวผู้รู้ขึ้นมาในจิต ให้อาศัยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกบ้างหรือกำหนดบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตนทำนิ้ทำนานเช่นพุทโูเป็นต้น <c oughs> ให้กำหนดจดต้องลงที่จิตแล้วเอาเจิตเนกพุทโธพุทโธพุทโธเนกจูอย่างนั้นเนกจูเฉย อย่าไปทำความรู้สึกควาเมื่อะไรจิตของเราจะสงบเมื่อไรจิตจะเกิดสวา่างเมื่อไรจิตจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาการภาวนาในเบื้องต้นนี้ไม่ใช่เพื่อจะรู้เพื่อจะเห็นสิ่งอื่นเพื่อให้รู้ให้เห็นสภาพความเป็นจริงของจิตของตัวเอง เราจะเริ่มรู้ความเป็นจริงของจิตตั้งแต่เริ่มกำหนดจิตกับบริกรรมภาวนาเรรู้อย่างไรรู้อยู่ตรงที่ว่าจิตของเรากับบริกรรมภาวนานั้นมีความสัมพันธ์หรืออยู่ด้วยกันหรือไม่เมื่อจิตของเรากับบริกรรมภาวนาสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกัน มันมีโอกาสที่จะเส่งกระแสไปทางอื่นหรือไม่นี่ให้เรากำหนดดูความจริงของจิตในตอนนี้ทีนี้ในขณะที่เราเลิกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นั้นความรู้สึกของจิตนั้นมันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นจิตอยู่กับพุทโธไหมหรือว่ามันลืมพุทโธเป็นบางครั้งบางขณะในขณะที่ลืมนั้น จิตมันไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับสิ่งภายนอกเครื่องเป็นอดีตสัญญาหรือว่าไปนิ่งว่างอยู่เฉยๆให้เราสังเกตดูความจริงในตอนนี้ทีนี้ถ้าหากว่าจิตของเราลืมพุทธโธแล้วมันไปอยู่ในกับสัญญาอาดีตที่เราเคยนึกคิดไปจดจำเครื่องเป็นสิ่งอื่นนอกจากอ่าพุทธโธ นั่นแสดงว่าจิตของเาราละทิ้งพุทโธแล้วพอไปเย็ดเอาอารมณ์เก่าแก่มาเป็นความรู้สึกในกิตความวิสัยเติมเป็นอาการของจิตปุ้งซั้นแต่ถ้าหาว่าจิตเริมคำว่าพุทโธแล้วไปนิ่งอยู่เฉยเ,เมื่อมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นผู้ภาวนาอย่าไปนึกถึงพุทโธอีก ให้กำหนดรู้ลงที่จิตเฉยๆอยู่แต่ในท่วงนี้ถ้าหากลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกก็ให้กำหนดรู้ลมหายใจเฉยอยู่เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติจะต้องดูอยู่อย่างนั้นอย่าไปสร้างความรู้สึกนึกคิดอะไรขึ้นมา และก็ไม่ต้องไปนยกว่าลมหายใจสั้นลมหายใจยาวเป็นแต่เพียงกำหนดรู้จดจ้องอยู่เฉยๆเท่านั้นความสั้นความยาวความละเอียดความยาบของลมหายใจเป็นสิ่งที่จิตรู้อยู่จิตก้มรู้ความสั้นความยาวความยาบความละเอียดของลมหายใจอยู่ในนี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปนึกสำคัญมั่นหมายว่าลมหายใจยาวลมหายใจละเอียดลมหายใจสั้นลมหายใจยาวหรือลมหายใจหายขาดไปแล้วกำหนดตู้ลงที่จิตตัวผู้รู้จดจ้องอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติในเบื้องต้น ในขณะที่ท่านกำหนดจดต้องดูอยู่ที่ลมหายใจเสยอ,อยู่อะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่ต้องไปคำหนึ่งถึงคำนั้นถ้าในช่วงนี้จิตมันเกิดความสว่างขึ้นมาก็าอย่าไปเอะใจกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวหากเกิดภาพเปนิมดต่างๆขึ้นมาก็าอย่าไปเอะใจกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นอุทานธรรมะเป็นภาสิตซึ่งปุดขึ้นเป็นความรู้เป็นภาษาก็าอย่าไปสำคัญมั่นหมายอย่าไปเอกใจกำนดรู้อยู่ที่จิตอางเดียวถ้าหากว่าท่านไปเอกใจหรือเอาใจใส่กับสิ่งนั้นสภาพจิตมันจะเปลี่ยนเมื่อสภาพจิตเปลี่ยนแล้วสมาธิจะถอนสิ่งที่ท่านกำาลังกำนดรู้อยู่นั้นมันจะหายไปทันที อนนี้ขอให้นักปฏิบัติทั้งหลายพึงระมัดระวังและในเมื่อท่านจดจ้องเอาจิตรู้อยู่ที่จิตและก็รู้อยู่ที่สิ่งที่จิตรู้ความตั้งใจกำหนดจดจ้องอยู่อย่างนี้ด้วยเจตนาท่านเรียกว่าวิตก เมื่อจิตกับอารมณ์สิ่งที่กำหนดรู้มีความสนินแนัแน่น,นไม่าพาาจากกันตรงตัวอยู่โดยอัตโนมัติโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะควบคุมอันนี้เรียกว่าปิจารณเมื่อจิตกับอารมณ์มีความตุงมตาบและมีความตาบตึงลงไปในดวงจิต ความโดดเดิมก็ย่อมเกิดขึ้นอาการโดดเดิมของจิตนั้นเรียกว่าปีติปีติเกิดขึ้นทำให้รู้สึกกายเบาจิตเบาบางทีทำให้ตัวโยกโยกโรงบางทีทำให้ตัวเหมือนกับจะลอยขึ้นสู่อากาศบางทีก็ทำให้รู้สึกหนักตัวซึ่งสุดแค่อาการของจิตอันจะปรุมจะแต่งขึ้น ให้ท,าท่านกำหนดรู้อยู่ที่จิตยอย่างเดียวตอนนี้ปล่อยให้จิตมันเสวยปีติในเมื่อจิตมีปีติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตไม่ฟุ้งซ่านไม่กระวนกระวายจิตก็มีแต่ความสุขแล้วก็จะดำเนินเข้าไปสู่สมาธิในขั้นละเอียดต่อๆไปเป็นลำดับซึ่งจุดแรกเราจะปรากฏว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้น มีความรู้สึกนิ่งสว่างแต่ความรู้สึกในสิ่งภายนอกยังปรากฏอยู่บ้างนิดๆนหน่อยหรือปรากฏจังละเอียดในเมื่อเจตผ่านท่านตอนท่านนี้ไปแล้ว <c oughs> เจตจะมีความสงบแน่วแน่นิ่งลงไปไปสู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าอัปปนาสมาธิหรือเอกัขตาในตอนนี้จิตของท่านสงบอย่างละเอียด มีแต่สภาวะจิตสงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียวสมาธิขั้นต้นนี้โดยส่วนมากในเมื่อจิตสงบลงไปถึงขั้นอัปปะตาสมาธิหรือเอกัคตาอย่างแท้จริงแล้วเราจะรู้สึกว่ากายหายไปหมดยังเหลือแต่จิตตววเดียวล้วนๆแล้วในตอนนี้ผู้ภาวนานั้น ไม่มีความสามารถที่จะนึกคิดอะไรอย่างอื่นขึ้นภายในจิตได้เพราะสมาธิตอนนี้เป็นสมาธิด้วยความเป็นเองอย่างแท้จริงเป็นสมาธิที่หมดความตั้งใจซึ่งเรียกว่าสมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจ เป็นสมาธิที่เป็นอัตโนมัติเป็นสมาธิที่เป็นเองผู้ภาวนาจะน้อมจิตไปอย่างไรก็น้อมไม่ได้จะถอนจิตออกมาก็ถอนไม่ได้จนกว่าจิตนั้นมันจะถอนออกมาเองนี่คือลักษณะแห่งจิตที่เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิหรือเอกคตาในขั้นต้นสมาธิในขั้นนี้ ที่ท่านว่ามันเป็นสมถะยังไม่สามารถที่จะให้เกิดความรู้ความเห็นในด้านปัญญาหรือวิปัสสนาขึ้นมาได้ก็เพราะจิตในขั้นนี้เป็นแต่เพียงว่าจิตดำเนินเข้าไปสู่ความเป็นเดิมสภาพเดิมของจิตที่ยังไม่ได้ปะสบกับอารมณ์ใดๆย่อมมีลักษณะอย่างนี้จิตอย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมจมิต เรียกว่าปฐมบิญญาณเรียกว่ามาโนทัศนเป็นเหตุให้ผู้ภาวนาได้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของตัวเองเพื่อจิตที่ไม่มีอะไรนั้นมันมีลักษณะอย่างไรแล้วเราจะรู้ในตอนนี้และเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิในขั้นนี้เมื่อมารู้มา,มารับรู้อารมณ์กอเกิดความคิดขึ้นมา สภาพจิตท,ที่หลังจากเกิดมีสมาธิแล้วออกมารับรู้อารมณ์เนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างจากจิตท,ที่ยังไม่เคยมีสมาธิอย่างไรอะนนี้ผู้ภาวนาเมื่อทำจิตได้ถึงขั้นนี้แล้วจะรู้ทันทีเพราะฉะนั้นการบริกรรมภาวนาหรือกำหนดอารมณ์เพื่อทำให้จิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิถึงขัน้นอัปปนานั้น มีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้ภาวนานั้นรู้สภาพความเป็นจริงของจิตตั้งเดิมของตัวเองแม้ว่าภูมิจิตในขั้นนี้จะยังไม่เกิดปัญญาตาญานรู้เห็นอะไรก็ตามแต่ก็เป็นพื้นฐานสร้างความมั่นคงของจิตเมื่อจิตผ่านความเป็นสมาธิอย่างนี้บ่อยๆเข้าสิ่งที่จะพึงได้เป็นผลตามมาก็คือความมีสติ กรรมปัจจัญญะจะค่อยปรากฏขึ้นทีละน้อยละน้อยในท่านแรกจิตสงบเพียงครั้งสองครั้งเมื่อจิตออกจากสมาธิขั้นนี้แล้วมันก็จะถอยโวดพวด,พดออกมาโดยไม่กำหนดอะไรเลยออกมาสูล่คมเป็นซึ่งเคยเป็นมาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เคยทำสมาธิแต่ถ้าจิตผ่านสมาธิแบบนี้บ่อยๆเข้า เมื่อเจตถอนออกมาเกิดความคิดจะเกิดไม่ตัวสติตามรู้ความคิดขึ้นมาทันทีจิตคิดอะไรสติก็จะจ้องตามรู้ให้ผู้ภาวนารีบสวยโอกาสในตอนนี้กำลัดจดจ้องตามรู้ความคิดของตนเองไปเรื่อยๆเจตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เทียงกักแต่ว่ารู้อย่างเดียว อย่าไปวิาพากษ์วิจารณ์หรืออย่าไปช่วยมันคิดเพิ่มเติมปล่อยให้จิตคิดไปเองโดยธรรมชาติของมันหน้าที่ของผู้ปฏิบัตินี้มีแต่ตั้งใจตามรู้ความคิดนั้นไปเรื่อยๆในเมื่อตัวสติที่ตามรู้ความคิดจิตเอาความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกของสติ สติสัมปชัญญะจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เพิ่มพลังขึ้นเป็นสติพละจนสามารถกลายเป็นสติวินยโยสามารถกลายเป็นมหาสติเมื่อจิตกลายเป็นมหาสติขึ้นมาได้เมื่อไรสติวินัโยสติจะเป็นผู้นำเป็นผู้นำคือเป็นผู้ตามตามรู้อารมณ์คือความคิดเึ่งเกิดขึ้นกับจิตเมื่อจิตมีสติ ความรู้อารมณ์คือความคิดทันกันเมื่อไรเมื่อนั้นความคิดทึ่งเราเคยมีอยู่แต่ก่อนนั้นมันจะกลายเป็นภูมิปัญญาโดยลักษณะที่ว่าจิดตัวผู้รู้ก็จะปลากฏรู้อยู่ส่วนหนึ่งกันงหาและสิ่งที่ออกไปคิดค้นคว้าในอารมณ์นั้นก็จะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งต่างหากมองมองดูแล้วคล้ายๆกับว,ว่า เราคนเดียวมีจิตสองจิตมีใจสองใจแต่แท้ที่จริงมันก็เป็นใจเดียวนั่นแหละแต่ใจ,ใจหนึ่งจิตหนึ่งมันสงบนิ่งเป็นตัวผู้รู้เพราะอาศัยพลังของสติประคับประคองเอาไว้ให้อยู่ในสภาพปกติใ่อีกอันหนึ่งนั้นกระแสแห่งผู้รู้มันออกไปรับรู้อารมณ์ในมาู้ขึ้นมาแล้วจิตมีสติอาศัยสตยิเป็นพระเป็นกำลัง จึงไม่ไปยึดมัน่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองปรุงขึ้นมาในเมื่อเจตปรุงความรู้ขึ้นมาโดยไม่มีความยึดถืออาการของกิเลสมันก็ไม่มีมีแต่รู้เฉยอ,อยู่อะไรรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปในเมื่อจจตมันสงละเอียดลงไปปัญญาสติตัวนี้มันละเอียดลงไปรู้ทันกันอย่างละเอียดลงไป โดยไม่ขาดสายสายสัมพันธ์แห่งตสติมันเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นในจิตนั้นมันจึงกลายเป็นตัวปัญญาที่ว่ารู้ธรรมเห็นธรรมรู้แจ้งแทงสลดในธรรมในขั้นลิปัสลากรรมฐานนั้นก็หมายถึงรู้ทันความคิดที่เราเคยคิดจูดตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ภาวนาหรือภาวนาไม่เป็น เมื่อเราภาวนาเป็นแล้วมีสติมีสมาธิดีเรียกว่ามีพระผ้าพร้อมที่จิตมีสธาวิยกติสมาธิปัญญา,า,ญญารพร้อมมีศีลสมาธิปัญญารวมพร้อมลงเป็นหนึ่งตัวที่ปรากฏเด่นทัดให้เรามองเห็นก็คือความมีสติความรู้เท่าทันอารมณ์นั้นๆทีนี้ความคิดที่เคยทำให้เราวุ่นวายเดือดร้อนอยู่นั่นแหละ มันจะกลับกลายมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเมื่อจิตกับสติประกอบพลังเป็นอันเดียวกันแล้วรู้ทันเหตุการณ์นั้นๆมันก็กลายเป็นตัวปัญญาจึงเกิดเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาด้วยประการละชนี้ตอน,นี้ไปขอท่านทั้งหลายได้โปรดทำหนดจิต ลองกำหนดรู้ลงที่จิตถ้ายามจดต้องลงที่ตัวผู้รู้หรือผู้ที่ยังภาวนาไม่เป็นก็กำหนดบริกรรมภาวนาตามที่ตนเคยทำนิทำนานมาแล้วผู้ที่เคยมีสมาธิมาแล้วและทำสมาธิได้เร็วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบริกรรมภาวนาอีกกำหนดรู้ลงที่จิตเท่านั้น ต้องรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้คอยตรวจต้องว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิตในเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิตจิตมันจะตามรู้ในขั้นแรกเราจะกําหนดตดต้องด้วยความตั้งใจให้มันตามรู้แต่เมื่อมันรู้ทันกันจริงๆแล้วต่อไปเราจะไม่ต้องกําหนดตามรู้ให้มันลําบากจิตกับสติเป็นของคู่กัน แล้วจะกำหนดตามรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเองโดยอัตโนมัติในตอนนี้เรียกว่าปัญญาภูมิขั้นแห่งวิปัสสนาในภาพปฏิบัติเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติคือมันเกิดเป็นความรู้ขึ้นมานั่นเองแต่ความรู้ในขั้นนี้มันก็ยังเป็นภาพปฏิบัติในขั้นวิปัสสนายังไม่ใช่ตัววิปัสสนาอย่างแท้จริง ในเมื่อจิตกำลนดความรู้สิ่งที่รู้เรื่อยๆไปเมื่อจิตรู้ถึงในสิ่งที่รู้นั้นบางทีมันอาจจะรู้ถึงลงไปว่า